แต่ละปีน่ะพากันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนี่ยพากันเสียจกขุดบ่แม่นแท้
แม่น
โอ้เดี๋ยวนี้น่ะข้าวกินน่ะเป็นจังใดยังหลายอยู่บ่เบิดแล้วนาง
เบิดแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเบิดแล้วเพิ่นว่าซั่นเนาะหนักห่วงที่สุดนี่แม่นข้าวบ่นาง กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนบ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงโบดสู่คู่สุคนพี่น้องจะเป็น FC ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องของบ่าวสุขอีกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทางบ่าวสุขก็ได้ถือโอกาสมาถ่ายทำพี่น้องเอ้ยผู้แสกผู้สาวหมู่บ้านชนบทแน่น้อยหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะว่าครอบครัวเพิ่นการเป็นอยู่เป็นจังใดพี่น้องเอ้ยว่าซั่นเนาะบ่ซักซ้าเสียเวลาก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมนํกันเนาะก็คือว่าครอบครัวผู้แสกผู้สาวครอบครัวขาดเขินพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ซักซ้าเสียเวลาไปเบิ่งไปชมนํกันได้เลยมาฮอดมาถึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่นตำหูพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อน้องล่ะ สบายดี ตำหูบ่นี่นะ
บ้านยังแม่
เออแม่นแล้ว
โอ้
สอนกันบ่ถือว่า
จังใดเนาะ
ถามชื่อแม่ชื่อหยัง
หรือว่าเป็นแล้ว
แม่ย้ายออกมานี่จักปีแล้วนี่
เป็นแล้ว
โอ้ ตำหูตำผ้าตำเพนี่ตำขายบ่นาง
บ่ทำใส่
อ๋อตำใส่เอง
ก่อนอื่นกะป้าตำยังนี่ล่ะ
ตำหู
โอ้สบายดีเด้อ
สบายดี
โดยสบายดี
น้องชื่อหยังเนาะอนุญาตถามชื่อก่อนเด้อ
ชื่อพิมพ์
ชื่อพิมพ์
เออ
จักปีแล้ว
โดย
ประหยัด
อันนั้น
เอาบ่ได้ฮู้จักอายุเลย
มานี่ก็สบาย
โอ้เพิ่นก็เป็นหมู่บ้านชนบทเนาะ
ตำให้เบิ่งแหน่บ่เคยเห็นนี่
เอาตามให้เบิ่งดู
ทางเอ้ย
เอาขอโทษเด้อขอโทษเด้อ
คันให้อันเอ้ยตำนี่แล้วแหละตำ
เบิ่งเพิ่นตำ
เพิ่นตำหูพี่น้องเอ้ย ก็คือตำแพตำขายบ่หรือว่าตำไส้
ตำใส่
โอ้
คือบ่ตำขาย
นี่พี่น้องเอ้ยตัวอย่าง
อันนี้ก็คือแบบรักษาประเพณีแต่ดั้งเดิมแต่พ่อแต่แม่เนาะบ่สุก
เจ้า
ตำหูหรือว่าทอหูพี่น้องเอ้ย
น้องล่ะเอาผัวแล้วบ่นี่
ยัง
ยังบ่ได้เอาผัว
ยังบ่ได้มีผัวยังบ่ได้สร้างครอบครัวซ้ำ
แต่อายุเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะมันเป็นหมู่บ้านชนบทในนั้นนึงเพราะเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ฮู้จักอายุเจ้าของอยู่บ่
บ่ฮู้เลย
บ่ฮู้จักฮอดอายุเจ้าของพี่น้องเอ้ย
เจ้า
เอา
อยู่ในหมู่บ้านนี่มีเจ้าหลังคาโดน
ฮอดบ่10
บ่ฮอด
จักหลังคาจ้ะ
เพิ่นห้องหมู่บ้านยังอันนี้นะ
หมู่บ้านยังก่อนนี่นะ
บางกะลางอ้อม
หมอออกบ้านหลัง
บ้านกลาง
มาอยู่นี่เนาะ
มาอยู่นี่นะ
เอาตามรถนางล่ะ บ่เป็นหยังเนาะ
สมชื่อได้
จ้า
บ้านกลางน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าทางทีมงานเราก็เดินทางมาไกล
เอ้าลูกสาวด้วยอยู่เทิง
ครอบครัวเพิ่น
ทำได้ผัว
บ้าน
ยังบ่ได้ผัวจักคน
ว่าบ่ไกล
จักคนอยู่นำกัน
บ่ได้มีผู้บ่าวมาหลิ้นบ่ซั่นนี่
บ่
บ่มีเลย อยู่แบบเงียบๆเลย
สาวนะ
เออ
พื้นไผ
มีไผได้ผัว
พื้นไฟผ้ามีบ่นำเฮือนนี่
บ่มี
บ่มี
มีผู้ได้ผัว
เอาอยู่จังได๋ซะไผโซลาร์เซลล์นี่ก็มีบ่
มี
มี โอ้โทรศัพท์ได้ใช้อยู่บ่
ได้
ใช้ได้อยู่เนาะโอ้พี่น้องเอ้ย เรื่องข้าวน้ำจำปาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่ล่ะ
เฮ็ดนานี่บ่กลมกิน
เฮ็ด
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ได้ข้าวจักสอบต่อปีหนึง
10 ซอบ
โอ้ยได้10 ซะ
10 สอบจักคนแหละกินล่ะอยู่เฮือนอยู่ซ่านน่ะ
ประมาณ10คน11คนนั่นแหละ
โอ้ฮอด11คนพุ่นน่ะข้าวบ่ได้10สอบ
อืม
จะกุ้มจังได๋ล่ะบัดนี้หาหยังต่อบาดนี้ ฮะ บ่แต่ละมื้อแต่ละวันนี่พากันยังหาเอาไปขายนี่เครื่องของขาย
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงโอ้เนาะไปขายอยู่ทางใด
อยู่เมืองชลดิ
ขายอยู่เมืองชลจ้างรถเพิ่นไปบ่
โดย
โอ้เนาะหนักห่วงพอสมควรสาวทาง หมู่บ้านชนบทว่าสีพองหนักห่วงพอสมควรเพิ่นสาวโสดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นก็
บ้านน้อย
บ้านน้อย
บ้านกลาง
บ้านกะลาง
มันกำลังออก กำลังใหญ่
เป็นชานของเพิ่นเนาะเฮ็ดให้เฮ็ดนาเอาหยังเฮ็ดล่ะ
คุณเอา
คุณเอา
เอาขุดเอาหยังขุด
จก
เอาเสียมจก
อ๋อ
จักคนล่ะพากันขุดนะ
อ๋อชิดโฉพุ่นน่ะ
4คน
4คนขุดแล้วก็เอา ก้านี่ไปดกแล้วเอามาดำ
โดย
โอ้ได้ปีหนึ่ง10สอบ11สอบ อ๋อบ่ได้ฮอด20จักเทื่อบ่
บ่
บ่เคยได้ฮอด20สอบจักเทื่อเนาะแล้วบัดนี้ถ้าว่าบดข้าวบดน้ำแล้วบัดนี้พากันไปหาหน่อไม้หน่อตอกหาหมุดดอกหมุดแดงไปขายบ่นาง
โดย
โอ้ลำบากพอสมควรพี่น้องเอ้ย
หญิงมีเพื่อนเขา
ครอบครัวเพิ่นก็ได้ป้าเนาะ
ลูกชายหันอามือเพื่อน
แต่ละปีนี่แม่นว่าได้ซื้อข้าวกินแล้วบัดนี้เนาะ
แค่นี้อย่างนี้
ทุกปีต้องอดกินข้าวบ่แล้วสิอิ่มอยู่บ่ล่ะ
บ่อิ่มแหละ
บ่อิ่มปานใด
บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
โอ้
เฮ็ดแต่บ่กุ้มกิน
เฮ็ด บ่กุ้มกิน
นาบ่หลายซั่นซะ
นาบลา
ขุดเอาซั่นใด
ขุดเอา
แม่เทียมจกขุดเอา
เอาเชียได้แล้วปานได้ว่าหาขุดคูเป้คูเป้
โอ้บ่มีรถบ่
บ่
โอ้เอาจกขุดเอาเลย
โดย
บ่แม่นว่าตัวบ่ล่ะนาง
บ่ได้ตัว
บ่ได้ตัว
บ่ได้ตัวเรื่องจริงเนาะนางเนาะ
เออโดย
เป็นตาอีตนเพิ่น
ขุดเอาคูเป้คูเป้
บ่ลงใหญ่
โอ้ขุดเอาคู่ปีเลย
เช้านี้ก็ไปขายบะกอกแล้วซื้อข้าวกิน
เจ้าเนาะ
ขายมะกอกซื้อข้าวกิน
เบิดแล้วว่าเขาอันเฮ็ดนะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมอไปขาย
ขายมะกอกมันสิได้เท่าใดขายมะกอก
ได้จักพันขายมากอกมื้อเช้านี่
อุ้ยได้ 30,000
ได้ 30
ได้ 30,000 แล้วไปซื้อหยังน่ะ
ซื้อข้าว
ซื้อข้าวกิน
ครอบครัวมีกันจักคนบัด
แล้วว่า11คนบ่
โดย11คน
อ๋อ10คน ວ້າ.
11 ຄົນ.
ຕາອີ່ຕົນເພິ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຈົ້າ.
ມາເຂົ້າກັບບໍ່ກຸກິນ.
ແມ່ນເນາະ ຄອບຄົວນີ້ໜັກຫ່ວງພໍສົມຄວນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າຜູ້ໃດເນາະໄດ້ມາເຫັນຄລິບທາງພວກເຮົາ ຖ້າວ່າຢາກຊ່ວຍເຫຼືອເນາະ ຂາດຫຼັກໆກໍຄືວ່າຫຍັງນາງ ຂາດກວ່າໝູ່ ຂາດການຢູ່ການກິນນີ້ຂາດຫຍັງໜັກກວ່າໝູ່?
ເຂົ້າ.
ເຂົ້າບໍ່? ໂອ້
ເຂົ້າແລ້ວ 10 ຄົນປານນັ້ນນະ
ເນາະ. ຖ້າຜູ້ໃດຢາກຊ່ວຍເຫຼືອເນາະ ກໍແມ່ນຊ່ອຍທັງເຂົ້າເນາະນາງເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຊ່ອຍໜ້ອຍກໍດີກວ່າບໍ່ຊ່ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ອຍກັນແດ່ເດີວ່າຊັ້ນເນາະ. ຄອບຄົວເພິ່ນທຸກຍາກປາກໝອງ ລົດຖອກລົດໄຖບໍ່ມີ
ບໍ່ມີ
ສຽມຈົກຂຸດເອົາ.
ເຮັດນາກໍເອົາຈົກຂຸດເອົາ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນກະຜູ້ສາວຂະຫຍັນຜູ້ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນໄດ້ຕຳຫູບພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ຕຳຈັກມື້ແລ້ວນາງນີ້?
ສີ່ຫ້າມື້.
ສີ່ຫ້າມື້ແລ້ວ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ຄິດຈະໄປຫາເງິນຫາຄຳບໍ່?
ບໍ່.
ບໍ່ຢາກໄປເນາະ. ບໍ່ໄດ້ຮຽນຢູ່ບໍ່? ຮຽນກໍບໍ່ໄດ້ຮຽນ.
ບໍ່ໄດ້ຮຽນ.
ບໍ່ໄດ້ຮຽນ ມັນໄກໂຮງຮຽນບໍ່ ວ່າໄງ?
ໄກ
ໄກ ມີລົດໄປ.
ໄປແຕ່ແລ້ວຫັ້ນໄປຮຽນ.
ເຮົາກໍ <laughs> ເອົາເດີນາງເດີ ເງິນເດີ ເອົາ 10 ພັນໄວ້ຊື້ຕື່ມກັນເນາະ ຊື້ເຂົ້າເພິ່ນໄດ້ 30 ພັນເຊົ້ານີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນໄກໂຮງຮຽນ ບໍ່ໄດ້ຮຽນ.
ບໍ່.
ໂອ້ຍ ບໍ່ມີຄວາມຮູ້ເລີຍເນາະ
ເນາະ.
ຊິໄປເຮັດງານຫຍັງໄດ້ແບບນີ້?
ແມ່ນ ເພາະວ່າໄປໂຮງຮຽນມັນກໍບ້ານຕາແຫຼວ ມັນກໍຊິໄກໃດ.
ບ້ານຕາແຫຼວຫັ້ນແຫຼະ.
ນຳໝູ່ບ້ານນີ້ບໍ່ມີໂຮງຮຽນເນາະ.
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີເລີຍ.
ເດັກນ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຮຽນຈັກຄົນຕົວະຊັ້ນເນາະ.
ບໍ່.
ບໍ່ໄດ້ຮຽນເລີຍ. ໂອ້ ຍັງຄາຢູ່ນ້ອງເພິ່ນນີ້ເວົ້າພາສາລາວເຮົາ
ອັນນີ້ນະ
ຊັດເຈນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄຟກໍບໍ່ມີເນາະ ໂທລະສັບອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນເນາະ.
ຫຼິ້ນ.
ຫຼິ້ນເລັກນ້ອຍບໍ່?
ໄປສາກຢູ່ໃສຊະ?
ສາກຢູ່
ໂອ້ ໂອ້ ໃຊ້ແສງແດດ.
ໃຜຊື້
ໂຊລາເຊວ.
ອ້າຍ ອ້າຍຊື້.
ອ້າຍບໍ່? ອ້າຍຊື້. ອ້າຍໄປທຳງານຢູ່ໃສແຕ່ກ່ອນນະ?
ຢູ່ວຽງ.
ໄປທຳງານຢູ່ວຽງ. ເພິ່ນມາແລ້ວບໍ່ຕອນນີ້?
ມາແລ້ວ.
ເພິ່ນມາແລ້ວເນາະ. ວ້າ
ກໍເລີຍມາຢູ່ນຳກັນເບິດ.
ຢູ່ນຳກັນໝົດນີ້ ຜູ້ຢູ່ເຮືອນ. ອໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກໍພໍໄດ້ ພໍຫາເງິນກໍພໍໄດ້ແຕ່ໂຊລາເຊວເນາະ.
ຈັກໝຸນຫຍັງເດ້ ຈັກໝຸນຫຍັງ ໝຸນ
ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ປຸ້ຍ ບາດນີ້ຂ້ອຍບໍ່ເຂົ້າໃຈເດ້ວ່າຊຸກ
ອະທິບາຍ
ຫຍັງໝຸນປຸ້ຍ.
ໝຸນມາຢູ່ນຳກັນແລ້ວ ບໍ່ມີເຂົ້າມີນ້ຳກິນແລ້ວນີ້ ເຮັດຈັ່ງໃດບາດນີ້ ກໍຫາຕ້ອຍໄຂ່ໝູແດງໄດ້.
ນຳກັນໝົດ.
10 ກວ່າຄົນຢູ່ນຳກັນ ໂດຍທີ່ບໍ່ມີເຂົ້າກິນ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງ
ກໍມີບໍ່ມື້ແບບອົດເນາະ.
ອົດແບບວ່າອົດກິນແບບບໍ່ອີ່ມ ມື້ສອງຄາບກໍມີຢູ່ບໍ່ນາງ?
ມີ.
ມື້ຄາບດຽວກໍມີ?
ມີໝົດ.
ມີເບິດ. ໂອ້ ໜ້າເປັນຫ່ວງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແບບນ້ຳໃນໃສ່ທາງໃດ
ລາງມື້ບໍ່ກິນ. ນ້ຳນີ້ໃຊ້ນ້ຳນີ້ນະ ເອົາໄປແຕ່ໄປເອົາແຕ່ໃດ?
ທາງພຸ້ນ.
ເປັນໜອງສະບໍ່?
ນ້ຳກິນເດ້ສະນາງ?
ນ້ຳກິນກໍຢູ່ພຸ້ນເນາະ.
ເປັນນ້ຳສ້າງບໍ່?
ໂດຍ.
ກຸ້ມປີບໍ່ນ້ຳສ້າງນະ?
ບໍ່ໄດ້ກຸ້ມແຫຼະ.
ເອົ້າ ບັດແລ້ວຊິກິນໃສຊະ?
หากินน้ำนองเลยบ่ล่ะ
อืม
โอ้ยังหนักเด้ ถ้าว่าบดน้ำสร้างนี่จำเป็นต้องหากินน้ำห้วยน้ำห้องไปซั่นบ่
โดย
แบบน้ำนองก็จำเป็นต้องกินบ่นะ
โดย
อ๋อ
ต้มบ่
หมู่บ้านนี่ก็ถือว่าสุดยอดพี่น้องเลยเนาะ
สุดยอดพี่น้องเนาะ
น้ำกินน้ำใช้ไฟฟ้าบ่มี
เนาะ
อืม
นักแนวอื่นกับเพิ่นไผก็ยังใครอยู่ดอกลุงใหญ่เอ้ย
เนาะ
นักห่วงตัวที่ว่าข้าวน้ำจำปาเพิ่นว่าเคยอดได้ เนาะทางน้องเฮานี่
อืม
อดเอาสิเฮ็ดแนวใด
หนึ่งมาครอบครัวเพิ่นก็หลายคน
เจ้า
สองมาก็บ่มีผู้ไปเฮ็ดเวียก
ขอหาบ่มีคนถากเลยโย
เวียกเฮ็ดงานทำก็บ่มี
แม่น บ่มีบ่แบบว่าเขา สวนอ้อยสวนยางตัดแถวใกล้บ่มีบ่
บ่มี
บ่มีเลยเขตนี้เนาะ
มีหยังเลย
อ่า
อืม
แบบบ้าน
ถือว่าอนาคตต่อไปนี่ก็แฮ่งสิยุ่งยากแฮ่งสิทุกข์ไปหน้าเพราะว่าโรงเรียนก็บ่มีเนาะ โรงเรียนนำบ้านนี่ก็บ่มีเวียกเฮ็ดงานทำก็บ่มีทางครอบครัวน้องก็มาก้อนมาตุ้มกัน
แม่น แม่น
เขาเพราะ
อยู่
แม่น
เขานำบ่พอคือไกล
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็คือเอาจกขุดเอา
แม่น
ครอบครัวนี่พี่น้องเนาะ
ทางน้องเคยไปเที่ยวอยู่บ่แถวชินูแบบนี้นะ
บ่เคยไป
แต่ใหญ่มานี่ได้
เออ
โอ้ชินูสวรรณเขตแบบนี้นะ บ่เคยไปเนาะ
เคยเข้าเมืองเขายังบ่ได้เคยเข้าเลยบ่ลูก
บ่เคยไป บ่เคยเข้า
โอ้
แม่ก็บ่เคยไป
เป็นจังใด
เคยเข้าเมืองเขาหยังเลย
เป็นจังใดล่ะบ่เคยไปบ่มีเงินมีคำบ่
โดย
โอ
บ่อยาก้ไปเลยบ่ลูก
โดย
โอ้บ่อยากไปเลยแบบเพิ่นอยู่ของเพิ่นแบบนี้ก็ดีนะ
โอ้ถ้ามีเงินมีคำนี่อยากไปอยู่บ่
อยากไป
อยากไปอยู่ถ้าว่าอ้ายมาเอาน้องนี่ไปเที่ยวนี่น้องสิไปอยู่บ่ล่ะ เอาไปหลายคู่หลายคนจังซี่นะ
ไป
ไปเนาะโอเค พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็
แบบไปเที่ยวทางเมืองนี่นะเนาะ
แม่น
น้องบ่เคยไปจักเทื่อ
เนาะ
บ่
โอ้เป็นจังใดล่ะลุงใหญ่ถ้าว่า FC เนาะท่านใดเนาะ
แม่น
มีตาสงสารทั้งน้องเพิ่น
อยาก
ผากเงินผากคำ
ให้น้องไปเที่ยวในเมืองว่าซั่นซะ
เจ้าทางเฮาจะเป็นสะพานเนาะ
โดย
เปิดหูเปิดตาทั้งน้องเพิ่น
แม่น
ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ว่าน้องเพิ่นก็บ่เคยเข้าเมืองจักเทื่อ
เนาะ
ในหมู่บ้านเพิ่นนี่ก็บ่ฮอด10ครอบครัวซ้ำ
โอ้จักครอบครัวล่ะตามแต่เจ้าสังเกตเบิ่งนี่
ข้อยว่าประมาณ10บ่ฮอดบ่ลูก
ฮอดแล้ว
ฮอด10กว่าเนาะ
เออ
โอ
ประมาณ10กว่าครอบ้ครัวพี่น้องเอ้ย
ก็เป็นครอบครัวที่ว่าลำบากเนาะ
ลำบาก
สมควรพี่น้องเอ้ย
ถือว่าครอบครัวทั้งหมู่บ้านเพิ่นนี่ก็คือว่ากินน้ำสระกินน้ำสร้างเนาะ บ่มีน้ำอันนั้นกินแบบว่าฟืนไฟก็บ่มี ถือว่าอยู่นอกกันดารมากทั้งนี้
แม่น
พี่น้องเนาะถือว่าทั้งน้องนี่ก็บ่เคยเข้าเมืองบ่เคยเข้า
บ่ได้ไปไสเลยโซอยู่แต่แบบนี้แหละ
บ่เคยเห็นหมู่เห็นพวก
แต่ก่อนบัดนี้ เวลาแต่ก่อนนี่ทางน้องนี่ไปขายเครื่องอยู่ทางเมืองชนเนาะว่าไกลเติบนี่ก็เนาะเคยย่างอยู่บ่
เคยย่าง
เคยย่างติ โอ้ไปขายเครื่องขายของไปน้ำพ่อน้ำแม่ได้
โดย
โอ้ ເນາະ ລົດລາງນີ້ ລົດນຳ ລົດຈັກລົດຈິກກໍບໍ່ມີບໍ່? ບໍ່ມີເລີຍ.
ມີຫຍັງເລີຍ.
ໂອ້ ລົດໄຖຍັງໄກເນາະ.
ຄອບຄົວ
ຄັນລົດຈັກລົດຖີບກໍບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ.
ເຮືອນຫຼັງນີ້ຢູ່ກັນ 10 ຄົນພຸ້ນ 10 ຄົນບໍ່?
ອັນນີ້ບໍ່ເຮືອນເຈົ້ານະ?
ຢູ່ກັນ 10 ຄົນ.
ໂອ້ 10 ຄົນພຸ້ນບໍ່ຢູ່ນີ້ນະ? ປ້າ ເອື້ອຍເຈົ້າກໍມີບໍ່ເອື້ອຍນະ?
ມີ.
ເອົາຜົວແລ້ວບໍ່ເອື້ອຍເຈົ້າກະ?
ຍັງ.
ຍັງບໍ່? ໂອ້ ຍັງໂສດ. ໂອ້ ຂ້ອຍຊິບອກຜູ້ບ່າວມາຈີບມາກ່ອນເດີ. <laughs> ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ນ້ອງນີ້ກະອາຍຸນ້ອງກໍບໍ່ຮູ້.
ແມ່ນ.
ນ້ອງຈຳບໍ່ໄດ້ເລີຍ
ເນາະ.
ບໍ່ຮູ້ອາຍຸເຈົ້າຂອງພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເຈົ້າ ແຕ່ວ່າລຸງໃຫຍ່ນີ້ ທາງນ້ອງເພິ່ນອາຍຸປະມານເທົ່າໃດ ເຈົ້າເດົາເບິ່ງ?
ເບິ່ງປະມານນີ້
17
ນ້ອງປະມານ
ຂ້ອຍວ່າ
15 16
16 ເນາະ 16 17 ເນາະ.
16 17 ປະມານນີ້ແຫຼະ.
ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ເຄີຍເຂົ້າໂຮງຮຽນແຕ່ນ້ອຍເນາະ.
ໂຮງຮຽນ ເພາະວ່າທາງໝູ່ບ້ານນີ້ໄກຮຽນເນາະ ໄກໂຮງຮຽນ ບໍ່ມີຄູສອນ.
ເຈົ້າເນາະ.
ຂະໜາດຊິແບບວ່ານຳໝູ່ບ້ານນີ້ບໍ່ມີຜູ້ເປັນໜັງສືບໍ່ ແລ້ວກໍເຮັດໂຮງຮຽນນ້ອຍຂຶ້ນມາສອນເດັກໆນ້ອຍໆເນາະ.
ເຈົ້າ.
ກໍເພາະວ່າໃຫ້ອ່ານໄດ້ຂຽນອອກນະ. ຖືວ່າອະນາຄົດຂ້າງໜ້ານີ້ ຖືວ່າໝູ່ບ້ານນີ້ຊິປຶກເບິດເລີຍ.
<laughs> ເນາະ. ທາງເຮົາກໍໄດ້
ເປັນຫ່ວງເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຂົ້າມາໝູ່ບ້ານນີ້ກໍໜ້າເປັນຫ່ວງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອະນາຄົດຂ້າງໜ້າ ຖືວ່າເດັກນ້ອຍເກີດມາໃໝ່ ຖືວ່າເດັກນ້ອຍນຳໝູ່ບ້ານນີ້ເຮົາກໍຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງອີກເນາະ. ແມ່ນ. ເພາະວ່າມື້ນີ້ທາງທີມງານເຮົາເອົາເສື້ອຜ້າມາ
ມາແຈກເນາະ ທັງຂະໜົມອີກ ມາແຈກຢູ່ແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ.
ເພາະວ່າເຮົາກໍສຳພາດແລ້ວເຮົາກໍຈະໄປແຈກໝ່ອງດຽວເລີຍ.
ເຈົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ນເນາະ. ໂດຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍເຮົາກໍໄດ້ຖ່າຍທາງນ້ອງເພິ່ນກໍຫຼາຍພໍສົມຄວນເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນເຈົ້າ.
ກໍລໍລຸ້ນກັນຕໍ່ໄປ ຄລິບຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີເດີນ້ອງຫຼ້າເດີ ສະບາຍດີ. ເຈົ້າ. ປ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄອບຄົວນີ້ ບໍ່ສຸກມາເຫັນເມື່ອຍໃຈພໍສົມຄວນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໜັກຫ່ວງ. ໂອ້ຍ ຄອບຄົວເພິ່ນ ເຮືອນຫຼັງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຢູ່ນຳກັນ 10 ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງໄຟໂຊລາເຊວເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າເພິ່ນມີຢູ່ໄຟໂຊລາເຊວ ເພິ່ນວ່າຊັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໃຫຍ່ດອກເນາະ ນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍໜ້າເປັນຫ່ວງຢູ່. ພີ່ນ້ອງ ນີ້ແຫຼະເພິ່ນວ່າເຮືອນຊານຂອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ນຳກັນ. ເສົາກໍເສົາໄມ້ທຳມະດາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ສຸກ ຊິເບິ່ງກ່ອນ ຂໍອະນຸຍາດຂຶ້ນເຮືອນຂຶ້ນຊານໜ່ອຍເດີນາງຫຼ້າເດີ ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເບິ່ງກ່ອນ ເບິ່ງເຮືອນ ເຂົ້າຂຶ້ນໄປເບິ່ງເຮືອນຄົວເພິ່ນສາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
โอ้ ໜັກຫ່ວງພໍສົມຄວນພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮືອນໄຟເຮືອນຫຍັງເພິ່ນກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອໍ ເອົາ ເອົາ ອັນນີ້ບໍ່ຢູ່ນຳກັນ 10 ຄົນນະ. ໂອ້ ເອົາພີ້ກ່ອນ ນັ່ງລະ ນັ່ງລະ ບໍ່ຕ້ອງອາຍດອກເດີ. ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ. ເອົາມາພີ້ກ່ອນນາງ ຕ້ອງອາຍດອກນ້ອງລະ. ອໍ ໂດຍ ສະບາຍດີໃໝ່ດູ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ. ຜູ້ໃດເປັນເອື້ອຍ ຜູ້ໃດເປັນນ້ອງບາດນີ້? ເອື້ອຍບໍ່ນັ້ນນະ? ອັນຜູ້ຕ່ຳຫູບກີ້ນີ້ໄດ້ຊະ?
ນ້ອງ.
ນ້ອງ. ຜູ້ນີ້ໄດ້ຊະ?
ນ້ອງ.
ນ້ອງອີກ. ເປັນໂສດບໍ່ລະ?
ໂສດ.
ໂອ້ ຢູ່ນຳກັນນີ້ 10 ຄົນບໍ່ ຢູ່ເຮືອນນີ້ນະ?
ແມ່ນ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຜົວ ເປັນຈັ່ງໃດຄືບໍ່ເອົາຜົວລະ? ຫື? ບໍ່ມີຜູ້ມາຫຼິ້ນບໍ່? ບໍ່ມີເລີຍ.
ບໍ່ມີລະ.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ໄປທ່ຽວໃນເມືອງບໍ່? ໄປບໍ່ລະ ຊິພາໄປ? ຮະ? <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະວັນນີ້ເຮັດງານ ເຮັດວຽກເຮັດງານຫຍັງຢູ່ພີ້ນະ?
ບໍ່ໄດ້ເຮັດ.
ບໍ່ມີງານວຽກງານທຳເຮັດເນາະ.
ບໍ່.
ໂອ້ ແມ່ນແທ້ແນ່ນອນບໍ່? ແຕ່ລະປີລະພາກັນເຮັດໄຮ່ເຮັດນານີ້ ພາກັນເສຍຈົກຂຸດບໍ່? ແມ່ນແທ້.
ແມ່ນແຫຼະ.
ໂອ້ ດຽວນີ້ນະ ເຂົ້າກິນນະ ເປັນຈັ່ງໃດ ຍັງຫຼາຍຢູ່ບໍ່? ເບິດແລ້ວນາງ?
ເບິດແລ້ວ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນວ່າເບິດແລ້ວ ເພິ່ນວ່າຊັ້ນເນາະ. ໜັກຫ່ວງທີ່ສຸດນີ້ແມ່ນເຂົ້າບໍ່ນາງ? ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ FC ທ່ານໃດເນາະ FC ຂອງທາງບ່າວສຸກວ່າຊັ້ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ້າວ່າໄດ້ມາເຫັນຄລິບຂອງທາງບ່າວສຸກຖ່າຍທຳຄລິບມື້ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າວ່າຜູ້ໃດຢາກຊ່ວຍເຫຼືອເນາະ ກະດ້ວຍຄວາມຍິນດີ ບ່າວສຸກຈະເປັນສະພານບຸນໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນກະຂາດທັງເຂົ້າເນາະນາງເນາະ ຂາດເຂົ້າຂາດນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າປາອາຫານ. ສ່ວນຫຼາຍນີ້ທາງນ້ອງນີ້ຊິໄປຫາຫຍັງໄປຂາຍ?
ແຍ່ໄຂ່ມົດແດງຂາຍ.
ໂອ້ ແຍ່ໄຂ່ມົດແດງໄປຂາຍຢູ່ແຖວໃດ?
ເມືອງຊົນ.
ເມືອງຊົນ. ຍ່າງເອົາບໍ່ລະ? ໂອ້ ໄປຈັກໂມງ?
ແຕ່ 7 ໂມງຮອດ 4 ໂມງກໍຮອດເຮືອນນີ້.
4 ໂມງ 7 ໂມງເຊົ້າ.
ໂດຍ.
ບາດນີ້ 4 ໂມງແລງບໍ່ມາຮອດນະ?
ໂດຍ.
ຍ່າງ.
ຍ່າງເອົາ.
ໂອ້ ຄືບໍ່ຊື້ລົດຂີ່?
ບໍ່ມີເງິນ.
ບໍ່ມີເງິນ ຈຳເປັນຕ້ອງຍ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປ້າ ຄວາມລຳບາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ໃດເຄີຍເປັນຈັ່ງຊີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກຊິຮູ້ຈັກວ່າການເດີນທາງນີ້ໄກສ່ຳໃດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຍ່າງຕັ້ງແຕ່ 7 ໂມງເຊົ້າຈົນວ່າຮອດ 4 ໂມງແລງເນາະ.
ໂດຍ.
ໜັກຫ່ວງພໍສົມຄວນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เจ้า พี่น้อง อันผู้ชายนี่น้องบ่นี่นะ คืออ้าย
อ้าย
อ้าย เจ้าหั่นบ่ว่าไปทำงานอยู่เวียงจันทน์นะ
บ่
ฮะ บ่แม่นอีก
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะ โทรทัศน์เบิ่งนี่ก็บ่มีเนาะ
บ่มี
โอ้ ย่านว่าใช้ไฟโซลาร์เซลล์แล้วเบิ่งโทรทัศน์บ่เนาะ พี่น้องเอ้ย หนักห่วงพอสมควร ขออนุญาตถามชื่อก่อนเด้อ ผู้นี้ชื่อหยังเกาะ
ชื่อน้อย
ชื่อน้อย น้อยก็บ่ใหญ่เนาะ ชื่อน้อยพี่น้องเอ้ย เอาบ่ผู้บ่าว เดี๋ยวสิติดต่อให้ เอาบ่หนุ่มไทย
เอา
เอา โอ้ อันผู้นี้เด้ซะ ชื่อหยัง
ชื่อนาง
ชื่อนาง
โดย
โอ้ สิจีบบ่ผู้บ่าว
จีบ
จีบเนาะ ถ้าว่าเพิ่นจะเอาทางน้องไปอยู่นำได้ซะ เจ้าน้องสิไปบ่ ฮะ อันนี้ไปบ่เนาะ มานาง ไปบ่ ไปอยู่นำเพิ่น
ไป
ไปเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นจังไดล่ะ ฮ้อน ฮ้อนคือบ่เฮ็ดขึ้นสูงๆ เลย หืม <laughs> เฮือนเพิ่นฮ้อนพี่น้องเอ้ย อันนอนอยู่บ่อนใดเด้ หาบ่อนนอนน่ะ บ่อนจุมเจ้านอนน่ะ อันนี้บ่ โอ้ ผู้สาวสามสาวบ่ ผู้สาวสามสาวนอนนำกันเลย
บ่ นี่นะ
โอ้ นอนอยู่นี่เลย บ่อนนอนเลยนี่เนาะ น่าเป็นห่วงพี่น้องเอ้ย หนักห่วงพอสมควรพี่น้องเนาะ เจ้า บ่าวสุขมาเห็น บ่จักความสิเว้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางลูกสาวเพิ่นก็ได้เนาะ พ่อแม่ยังอยู่ดีมีแฮงบ่สู่ผู้สู่คนเนาะ หนักห่วงก็คือว่าข้าวน้ำจ้ำปา มื้อนี้ทางบ่าวสุขมีของมาแจกเด้อ เจ้า เสื้อผ้าหน้าแพร ข้าวต้มขนม บ่ต้องเป็นห่วงเนาะ รอลุ้นกันต่อไปพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวสุขสิได้อำลาพาจากก่อนเด้อเนาะ น้องหล่าเนาะ เจ้า สบายดี เดี๋ยวบ่าวสุขจะเอาของมาแจกก่อน เจ้า